มันหมายความว่าเราไม่เก็บตังค์คุณนั่นเองนะคะ แต่ว่าถ้าสายไฟรุแล้วก็มาทำ quest ก่อนนะครับผม เดี๋ยวนะ quest เราทำไมไปอยู่ทางล่างๆหมดเลยเนี่ย อุ้ย เจอคุณยูนะครับ ตรงนั้นมันทำ quest นานเหรอ โอเค สีชมพูเป็นคนนะ เอ่อ ทำตรงไหนอีก อ่า ห้องแอดมิน อ่ะ ตรงนี้ ตรงนี้ เฮ้ย เดี๋ยว Alright บริการต่อสายไฟนะคะผม ถ้ามีคนจ้างเราก็จะต่อให้ฟรีนะคะ แต่ว่าไม่มีคนจ้างเราก็จะต่อให้ฟรีเช่นกันครับผม มันหมายความว่าเราไม่เก็บตังค์คุณนั่นเองนะคะ แต่ว่าถ้าสายไฟรุเออ
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า ใหญ่
เป็นอีกแล้วเหรอ
สีเหลืองฆ่าต่อหน้าต่อตาผมเลย ฆ่าต่อหน้าต่อตาเลย
สีเหลือง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าเดี๋ยว
หลักฐานหลักฐานคาตาเลยเมื่อกี้เดินมา
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็น
ปาดคอฟันอย่างเลือดเย็นเลยอ่ะ
คุณอย่า
มีเอ๊ะเลือดยังติดตัวอยู่เลยนะสีเหลือง
เดี๋ยวคุณคุณให้โอกาสผมพูดก่อน
ๆอ่า
ถ้าคุณบอกว่าต่อหน้าต่อตา
เฮ้ยเสียใจว่ะ
แล้วทำไม ทำไมคุณถึงเป็นคน คือ ไอเราอะเดินออกมาอยู่แล้ว
ไม่ไม่ผมเดินมาพอดีไง
คุณเดินมาพอดีหรือว่าคุณเป็นคนกดฆ่าแล้วกด report คุณอย่า เพราะผมผมก็ฆ่า
แน่แน่แน่
อ่าได้ได้
เลือดยังติดตัวอยู่เลยอ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวผมขอพูดหน่อยดิ
ครับ
อ่าเดี๋ยวก่อนที่พวกคุณจะเถียงกันต่อนะเดี๋ยวผมขอยืนยันของแต่ละคนก่อนอ่าผมนี่ผมสีดำแล้วที่พูดคุณยูอ่ะไอเดินทำ quest อยู่ด้านขวาไออยู่ด้านขวาบนส่วนคุณแพรวอ่ะผมไปเห็นเขาที่อะไรนะสแกนตัวพอดีส่วนสีขาวอ่ะทำ quest อยู่ด้านซ้ายผมเห็นเดินไปมาอยู่คือยืนยันให้สามคนนี้ได้ว่าไม่เป็นแน่นอน
ถูกต้อง
สีสีแดงเขาเห็นผมจ ขยะอยู่นะ
สีแดงใช่กำลังเติมไอ้เนี่ย
อ่ะสีแดงสีแดงว่าไงครับ
สิก็เดินผ่านเอ่อน้องซันแล้วก็ไปไอเนี่ยอะไรนะทำกับไฟอ่ะ ห้องไฟอ่ะ
อ่า ถ้าสังเกตอะผมจะเอยคุณยู quest เหลือ quest เหลือเยอะปะ
เอางี้ไหม เอาเอาเอาแป๊บนึงเอางี้ skip ไปก่อนไหมแล้วคอยจับตาดูสองคนนี้
ฉันว่ามันมีเงื่อนงำอ่ะ
อ่าแต่ เดี๋ยวเอาไงเดี๋ยววะสีเขียวขาวน้ำเงินอะไม่น่าเป็นเพราะเห็นอยู่
ชมพูก็ไม่ได้เป็น
จับตาดูสองสีนี้ก่อนไหม
ไม่รู้อะผม
ฉันเป็นพยานได้แต่ฉันตายแล้วอ่ะ
เผลอๆคือมันเป็นผีด้วยกันเองแล้วมันปั่นกันเองเปล่าวะ
อ้าว <laughs> ว่ะ
ปั่นกันเองทำไมอ่ะ
อ่าคุณยูคุณยูจะตามใครผมจะได้ช่วยตามเพราะว่าถ้าคุณตามคนเดียวคุณอาจจะโดนฆ่าเอง
ไม่ไม่ดำก็สติ๊กอยู่กับเราดิ
คุณยูตามคนไหน
อ่าเราจะตามสีชมพู
ผมตามคุณผมตามคุณยู อ่าโอเคงั้นผมจะได้เดินตามเขาด้วย สีเขียวไม่เป็นแน่ๆเพราะเขาสแกนตัว โอ้ย
เอ้ยเปลี่ยนเป็นสีเหลืองดีกว่าตามสีเหลืองดีกว่า
ได้ได้ได้
เอาละครับผม <coughs> ถึงเวลาที่เราจะมาเป็นผี แล้วเราก็จะรักษากฎวินัยของผีอย่างเราไว้นะคะ ก็คือการทำ quest นั่นเอง อืม มีแต่ห้องนี้เนาะ ขับยานอวกาศ มันคือผักเน่าออกไป พวกผักเน่าทั้งหลาย ออกไป อืม อันสุดท้าย โอเค ต่อไป หืม ขอดูสักนิดหนึ่ง น่าสงสัยหมดเลยแหละ อ่ะ เราเหลือ quest ทางโน้นนะ แล้วเรามาอยู่ตรงนี้ทำไมเนี่ย เขาว่าใช่สีแดงไหม ไม่ใช่ เราก็ตรวจสแกนอยู่เนาะ เราว่าไม่ใช่ ตอนนี้คือเราหิวนิดนึงนะครับผม อืม แต่ผีช่วยอะไรไม่ได้ ผีขอโทษ พี่ขอทำทักต่อแล้วกัน ไม่มีอะไรให้ทำแล้วครับ อันนี้เราว่างเป็นคนสืบหาความจริง แต่เราก็บอกใครไม่ได้ เราไม่ตามเขานะ ที่สงสัยคือคุณเกมนะ เขา ไม่มีพยานบุคคลแต่ว่า เขาได้รับความเชื่อถือ อืม <coughs> เขาฆ่าปะเนี่ย ยังยังยังไม่ฆ่า คุณเกมก็ตามติดคุณยูอย่างเดียวนะครับ อืม สีเหลือง ปัญหามันอยู่ที่ว่าใครคืออีกคนเนี่ยแหละ คุณเกมไม่น่าใช่ แต่คุณยูมีสิทธิ์อ่ะ มีสิทธิ์เป็นไปได้อ่ะ ใช่ อุ้ย แล้วว่าคุณยูน่าจะใช่แน่เลย ไม่งั้นเขาไม่มาเช็คห้องนี้กันหรอก โอ้ยทุกคนออกซิเจนจะหมดแล้ว อ้าว แต่เขาเป็นคนปิดอ่ะ อืม ต่อหน้าต่อตา
อ่าชัดเจนแล้วแหละ
อ้าว
ชัดเจนแล้วแหละ
ไม่ไม่ไม่คือเราอยู่กับสีเหลืองเมื่อกี้นี้ไม่ใช่
อ่ะ อ้าว อ่า
เดินมาพร้อมกับ
เฮ้อ
จบแล้ว มันจบแล้ว
หึ
เดินมาพร้อมกับคุณยูพอดีแล้วก็เจอ
มันจบแล้วสองคนเนี้ย
ใช่
อืม
กี้เจอ
ใช่ใช่สีเหลืองไม่ใช่สีเหลืองไม่ใช่
คุณซัน
ฮะ
อันนี้เดินตามสีเขียวตลอดเวลาเลย
เดี๋ยวคุณซันตายไปแล้ว
แล้ว
ฮะ
สีเขียวไม่ต้องห่วงว่าเป็นเว้ยอันนี้ผมยืนยันให้ได้ว่าเขาอ่ะเป็นคนแน่ๆกับคุณยูสองคนเนี้ยไม่เป็นคือไม่เป็นแน่ๆเว้ย
ก็แยกมาที่ เติมน้ำมัน
อ้าวไม่ใช่เหรอพ่อคุณยู
ว่าทำ ไอ้นี่ภารกิจด้วยกันไอ้ตรง
ยังไงอะ
อ่าอะไรนะตรงปั่นไฟหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะ
ตอนเนี้ยสีขาวกับสีแดงอะเรายังไม่มีข้อมูลอะอะตอนนี้ อยากรู้ว่าอยู่ไหนกัน
สีขาวมีมีคน
ขอถามสีขาวก่อน
สีแดงล่าสุด
ยืนยันตัวผมแล้ว
เรา
เพจเสร็จแล้ว
เราล่าสุดก็คืออยู่ตรงถังน้ำมันน่ะกำลังจะเติมน้ำมัน
โอเค อันนี้คือสีแดงพูดใช่ปะ
ใช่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 
มันจบแล้วครับผม
เพราะว่าเพิ่งแยกจากสีเขียวมาเมื่อกี้
ผมโหวต
หืม
นะ
ใช่ใช่เมื่อกี้สีเหลืองอยู่กับเรา
เกินก็เหลือสีขาวแล้ว
ปกป้องพวกกันเองหรือเปล่า
นั่นถูกถูกเวถูกเว
อ่ะคุณปกป้องอะไรอ่ะดำตามเราอยู่ทั้งเกมเลยอ่ะดำยืนยันได้ว่าเราเป็นคน
ผมเดินต เดินเดินตามคุณยูตลอด สติ๊กตลอดส่วนคุณแพรวอ่ะผมไม่ต้องเดินตามเพราะว่าเห็นเขาทำ
อ๋อคุณยู
quest สแกนตัวกับยิงปืนใหญ่แล้ว ไม่รู้ว่ะผมโหวตสีขาวอ่ะอ่ะ
เราส่งไก่แดง
ผมสงสัยขาว
เดี๋ยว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 ผมอยู่ห้องไอ้นี่ทำไอ้นั่นเพิ่งเสร็จไม่ใช่เหรอไอ้ที่ว่า
สีขาวไม่ใช
ออกซิเจนมัน
สี
่
เสีย
แดงมีใครยืนยันให้ได้หรือเปล่าที่ว่าเป็นคนอ่ะ
เนี่ยเดินตามสีเขียวตลอดเวลาแล้วก็เดินแล้วก็เพิ่งเดินแยกออกมาเจอกับสีดำ
ไม่ปะวะ
ห้อง Security ผมก็อยู่กับคุณยูด้วยนี่ที่ว่าดู
อ่ะผมโหวตสีขาวผมโหวตสีขาว
อันนี้อันนี้โหวตใครเนี่ยโหวตใครโหวตใครโหวตใคร
เดี๋ยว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 
ผมโหวตสีขาว
ถ้าเขาผมตายผมไม่ใช่ก็เขาเป็น
โหวตไม่ทัน
เฮ้อชีวิต เนี่ยพวกคุณน่ะ ตอนนี้เหลือกันกี่คนนะ แต่เราจะตามติดคุณยูแล้วกันเพราะเราสงสัยคุณยู และเรารู้ว่าสีเหลืองเป็น สองคนเนี้ย มีพิรุธ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาไม่ทำด้วย เรารู้
ถือว่าเกมดีครับผม
อ
ซันรู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าต้องเป็นยู
ื ม ไอ้เหี้ย
เอ้า
ฉันรู้
เช็ดแค่คุณอยู่สุดยอดว่ะ
มาโหวตผมทำไมผมทำอะไรผิดถามหน่อย
แม่ง
ผมทำอะไรน่าสงสัยผมทำอะไรผิด
เนียนสุดแล้วบอกเลย
ไม่เว้ยคือผมเชื่อใจสีเหลืองกับไอ้น้ำเงินไปแล้วไง
เอ้า
สีเหลืองมันไม่น่าไว้ใจ ผมบอกเลย
ไอ้ตอนแรกก็ไม่ไว้ใจหรอกแต่คือผมเข้าใจว่าผมคุณเชื่อใจคุณยูอ่ะแล้วตอนแรกคุณยูก็เหมือนก็ไม่ปกป้องสีเหลืองแล้วอยู่ดีก็เขาก็อ่ะปกป้องสีเหลืองแปลว่าอ่ะก็ เขามีเหตุผลของเขาไง
เปล่าผมพูดอยู่ว่าเขาปกป้องพวกเดียวกันเองหรือเปล่า
No way.
ไม่คุณพูดอย่างนั้นก็จริงแต่ผมคือผมไม่สงสัยเลยไงคือแบบ
ไม่ไม่
คุณยูได้ใจผมไปแล้วตอนแรกอะ
คุณยูก็ได้ใจผมเหมือนกัน
แล้ว ผมกำลังเดินไป
คุณสองคนน่ะ
คนไปก่อน
กำลังจะเดินไป quest ซ้ายสุดแล้วอะไอ้เหี้ยแม่งยิงต่อหน้าปัง
Funny, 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 funny.